ไปปรึกษามาหลายที่แล้วให้เราอ่ะผ่าตัดขากรรไกร ตอนนั้นมีปัญหาเรื่องฟันเกค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการออกเสียงด้วย เพราะว่ามีฟันล่างคร่อมฟันบน แต่ว่าปัญหาหลักๆคือเหมือนแบบอย่างเวลาเราจะกัดอะไรจะกินอะไรเงี้ยค่ะ เรากัดไม่ได้ คือแบบถ้าจะสมมติว่าจะกินอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ย คือเราต้องใช้แบบช้อนหรือใช้การตัดอะไรเงี้ยถึงจะค่อยเอาเข้าปากแล้วก็กินเพราะกัดไม่ได้ เคยปรึกษาหลายที่เหมือนกันค่ะ มีคลินิกแล้วก็มีโรงพยาบาลใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนทุกที่อะพูดเหมือนกันหมดคือว่าให้เราอะผ่าตัดขากรรไกรเพราะว่าไม่สามารถจัดฟันแบบธรรมดาได้ค่ะ ถ้าถ้าเป็นแบบภายนอกเนี่ยเออเวลาที่หันข้างอย่างเงี้ยค่ะ ฟันมันก็สบกันได้มากขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เรามีปัญหาเรื่องของฟันล่างคร่อมฟันบนมันทำให้เหมือนแบบเวลาที่เราหันข้างอะค่ะ มันเหมือนฟันยื่นอะค้างยื่นพอจัดฟันแล้วโค้งหน้ามันก็ดีขึ้น แล้วก็เรื่องการออกเสียงหรือว่าการพูดอะไรเงี้ยมันก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็ดีนะ เพราะว่าตอนแรกอย่างที่บอกค่ะว่าไปมาไปปรึกษามาหลายที่แล้วทีเนี้ยเขาให้เราผ่าตัดขากรรไกรแล้วเราก็ไม่อยากทำอย่างแรกค่าใช้จ่ายสูงด้วย แล้วก็กลัวเจ็บด้วย แต่พอมาจัดที่นี่รู้สึกว่าเออก็โชคดีที่มาปรึกษาคุณหมอ เพราะว่า เราแบบว่าสามารถสบฟันได้ปกติโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยค่ะ